สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเรากลับมากับโปรเจกต์ใหญ่ อัปเดตจากครั้งที่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยบ้านไปถึงไหนกันแล้วบ้าง เพราะบ้านหลังนี้เนี่ยครบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งาน หรือว่าความอลังการ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจะหรูหราแค่ไหน เดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับโถงทางเข้าก่อนเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบมาติดเป็นบัวสีทองทั้งหมด เพื่อเพิ่มความหรูหราและก็ความ luxury และตรงหน้าประตูเนี่ยเราก็ยังซ่อนที่เก็บรองเท้าอีกด้วยค่ะ ถือว่าเนียนตามากๆเลย ตรงนี้เนี่ยสามารถใส่รองเท้ามากกว่า สิบ คู่เลยทีเดียว และเราออกแบบมาให้มีสองฝั่งของหน้าประตูเลยค่ะ และเรายังมีฟังก์ชันเสริมเข้ามาอีกด้วย ก็คือประตูซ่อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องด้านในกัน เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับโถงใหญ่ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราวางโซฟาชุดใหญ่ไว้ เพื่อให้คนในครอบครัวสามารถพูดคุยกันได้หรือว่ารับแขกได้นั่นเองค่ะ รอบๆเนี่ยเราก็ตกแต่งเหมือนกับด้านหน้าเลย ก็คือเป็นบัวสีทองทั้งหมดเลยค่ะ และด้านข้างทีวีเนี่ยเราก็ใส่ตู้โชว์ไว้ค่ะ สามารถโชว์ของหรือโชว์อะไรก็ได้เลย และฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้โชว์เหมือนกัน แต่ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาค่ะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลย และในโซนนี้เนี่ยเราก็ยังเชื่อมกับโซนหลังบ้านไว้อีกค่ะ สงสัยกันใช่ไหมคะว่าประตูอยู่ตรงไหน เราออกแบบตู้ซ่อนให้เป็นประตูนั่นเองค่ะ เท่มากๆเลยใช่ไหมคะ และห้องนี้ก็จะเป็นห้องทานอาหารค่ะ เราออกแบบมาให้เป็นโต๊ะกลม และตรงกลางเนี่ยติด chandelier ด้านบน ที่นั่งเนี่ยเราออกแบบมาให้นั่งได้ถึง สิบ คนเลยทีเดียว ในโซนข้างๆเนี่ยเรามีการ built-in โซน pantry ขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถวางอาหารได้ และเรายังมีการใส่ไฟซ่อนเพิ่มเข้ามาอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันค่ะ ถือว่าเป็นห้องในฝันของใครหลายๆคนเลย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะค่ะ โดยเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับตู้โชว์ก่อนเลย โดยตู้ตรงนี้เนี่ยเรา built-in ออกมาให้เต็มผนังเลย และห้องนี้เนี่ยเรามีการ built-in ลำโพงที่ฝังไปกับผนังเลยค่ะ และมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือโซนห้องนอนรับแขกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีการออกแบบยังไงบ้าง โดยโซนนี้เนี่ยตรงหัวเตียงเราออกแบบมาโดยใช้ไม้ลายหินตัดกับเส้นระแนงสีทอง และในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราก็มีการ built-in ให้สูงเต็มเพดานเลยค่ะ และด้านข้างเนี่ยเราก็ยังมีโต๊ะเครื่องแป้งอีกด้วย ที่สามารถเก็บของได้ และมีการ built-in กระจกให้สูงเต็มเพดานเหมือนกัน จะทำให้ห้องดูกว้างมากขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องรับแขกอีกห้องกันค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะเล็กกว่าห้องที่แล้ว แต่ว่ามีฟังก์ชันครบเหมือนกันเลย หัวเตียงเนี่ยใช้ไม้ลายหินเหมือนกัน แล้วก็ตัดกับเส้นสีทอง มีตู้เสื้อผ้าที่ออกแบบมาเต็มเพดาน แล้วก็ยังมีโต๊ะเครื่องแป้งที่ใช้กระจกบานเต็มเหมือนกันอีกด้วยค่ะ ห้องนี้ก็คือห้องออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านขวาก่อนเลยค่ะ โซนนี้เนี่ยถือว่าเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าโต๊ะสนุกเนี่ยใหญ่มากๆ กว้างถึง สอง เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ และด้านในเนี่ยเรามีการออกแบบ built-in ให้มีชั้นวางของทั้งสองฝั่งเลย เราสามารถวางขวดน้ำของใช้จุกจิกหรืออะไรก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งกันค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้วางโต๊ะปิงปองค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้โต๊ะปิงปองเนี่ยเราก็สามารถพับเก็บได้ และยังมีพื้นที่ว่างสำหรับทำ activity อื่นๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโยคะในตอนเช้า หรือออกกำลังกายเบาๆในตอนเย็นนั่นเองค่ะ และด้านในเนี่ยก็ยังมีโซน pantry อีกด้วยค่ะ ที่สามารถวางอาหารเล็กๆน้อยๆได้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยเรามี chandelier ห้อยตรงกลาง และส่วนของผนังทั้งสองข้างเนี่ยเราออกแบบมาให้เหมือนกับด้านล่างเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโถงกลางที่เชื่อมห้องต่างๆเข้าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่างๆกัน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องพระค่ะ ในตอนแรกห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องโล่ง แต่เราออกแบบ built-in ให้ตรงนี้เนี่ยเป็นโต๊ะหมู่บูชา มีที่เก็บของที่สามารถเก็บของได้ และด้านล่างเนี่ยก็ยังใส่ไฟซ่อนเพิ่มเข้ามาอีกด้วยค่ะ ตัวกระจกเนี่ยเราติดให้หันออกหน้าบ้านนะคะ เพื่อไล่สิ่งไม่ดีไม่ให้เข้าบ้านมาค่ะ และตัวโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยเราใช้ไม้ลายหินตัดคู่กับขอบบัวสีขาวนะคะ และตัวผนังเนี่ยเราก็ใช้ไม้ลายหินเหมือนกัน เพื่อทำให้ห้องเนี่ยดูสว่างขึ้น และในส่วนของตรงกลางเนี่ยเราก็ยังติด chandelier ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความ luxury เข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะ ในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนกลางของลูกชายคนเล็กค่ะ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็น living space ที่ออกแบบมาให้มีความอบอุ่นและก็ความ cozy มากๆ เดี๋ยวเราไล่ดูกันทีละโซนค่ะ เริ่มจากโซนหน้าประตูก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบ built-in มาให้สามารถเก็บรองเท้าได้ จะใส่ slipper หรือรองเท้าผ้าใบหรืออะไรอย่างนี้ใส่ได้หมดเลยค่ะ และถัดมาตรงนี้เนี่ยเป็นที่นั่งสำหรับนั่งดูทีวี หรือว่าจะใส่รองเท้าก็ได้ และด้านล่างเนี่ยเรายังออกแบบมาให้มีชั้นเก็บของที่ยาวไปจนสุดเลย สามารถเก็บของได้เยอะมากๆ ด้านหลังเราติดระแนงไม้เพื่อเพิ่มความอบอุ่น และยังใส่ไฟซ่อนขึ้นมาเพื่อความ cozy อีกด้วยค่ะ และด้านข้างเนี่ยเราก็ใส่ตู้โชว์เข้ามาค่ะ ที่สามารถวางโชว์ของต่างๆได้ ใส่กรอบทองเพื่อความ luxury แล้วก็ใส่ไฟซ่อนเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ถัดมาก็จะเป็นชั้นวางของค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็ยังสามารถใส่ของได้อีก ถือว่าใส่ฟังก์ชันมาได้ครบมากๆเลยค่ะ เข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็มีการ built-in เพิ่มเข้ามาอีกค่ะ ที่สามารถวางของหรือว่าใส่ของก็ได้เรา built-in ให้ตู้เนี่ยสูงถึงเพดานเลย เข้ามาในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นครัวขนาดเล็กค่ะ ที่ตรงนี้เนี่ยสามารถทานข้าวได้ ด้านหลังเนี่ยสามารถทำอาหารเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ และด้านล่างเนี่ยเราออกแบบมาให้สามารถใส่จานชามแก้วน้ำก็ได้ด้วย ถือว่าเป็นการออกแบบมาใส่ฟังก์ชันครบมากๆเลยค่ะ มาในส่วนของห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนนี้เนี่ยเป็นห้องนอนขนาดกลาง แต่ว่าฟังก์ชันครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้ง ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราออกแบบ built-in มาให้สูงเต็มเพดานเลย และยังใส่ไฟซ่อนเข้ามาอีกด้วย และตรงนี้เนี่ยเราก็เพิ่มเข้ามาเป็นโต๊ะทำงานค่ะ ที่สามารถทำงานในห้องได้เลย ด้านล่างเนี่ยสามารถใส่ของได้ และเรายังเสริมฟังก์ชันเข้ามาก็คือซ่อนปลั๊กไว้ด้านล่างเพื่อให้ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนของเตียงนอนเนี่ยเราเสริมทางต่างระดับขึ้นมาเพื่อให้มีความน่ารักมากขึ้น เป็นสไตล์ญี่ปุ่นมากขึ้น ด้านหลังยังสามารถใส่ของเก็บของได้อีกด้วย ถือว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกัน มาในส่วนของห้องนอนอีกห้องกันค่ะ ห้องนี้เนี่ยออกแบบมาสไตล์คล้ายๆกับห้องที่แล้วเลยก็คือสไตล์ทาทามิหรือว่าสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ มีฟังก์ชันครบเหมือนกันก็คือมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ห้องนี้เนี่ยความพิเศษก็คือมีหน้าต่างเข้ามาเพื่อเปิดรับแสงได้ เรา built-in โต๊ะเครื่องแป้งให้มี top ยาวค่ะ สามารถเก็บของได้ และยังใส่ไฟซ่อนแล้วก็ปลั๊กซ่อนเข้ามาอีกด้วย ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ครบมากๆเลยค่ะ และในส่วนของห้องนอนเนี่ยตรงนี้ก็จะเหมือนกับห้องที่แล้วเลยค่ะ ที่มี step ก้าวเดิน แล้วก็ตรงชั้นนี้เนี่ยสามารถเก็บของได้อีกด้วย และที่พิเศษเข้ามาเนี่ยคือเราซ่อนลิ้นชักใต้เตียงไว้ค่ะ ที่สามารถใส่ของได้ และเดี๋ยวเราไปดูในโซนของพี่ชายคนโตกันค่ะ มาในส่วนของโซนพี่ชายกันค่ะ โซนนี้เนี่ยก็จะออกแบบมาเหมือนกับโซนที่แล้วเลย ก็คือมี living space แล้วก็มีครัวขนาดเล็กค่ะ โดยห้องนี้เนี่ยมีฟังก์ชันเหมือนกัน ก็คือมีโซนทีวี มีที่เก็บรองเท้าที่เก็บของ หรือว่าจะสามารถทำครัวเล็กๆในนี้ก็ได้ เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยออกแบบมาเผื่ออนาคตค่ะ เผื่อพี่ชายหรือว่าน้องชายเนี่ยอยากสร้างครอบครัว เราก็สามารถอยู่ในนี้ได้เลยแบบครบกันทุกคนในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันค่ะ โดยห้องนี้เนี่ยออกแบบมาเหมือนกับห้องน้องชายคนเล็กเลย ก็คือสไตล์ทาทามินั่นเองค่ะ คือมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเตียงนอนเหมือนกัน และที่พิเศษเข้ามาเนี่ยคือห้องนี้ตรงโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเราออกแบบมาให้มีกระจกบานใหญ่ ที่จะทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้นและยังไม่ดูอึดอัดอีกด้วยค่ะ มาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เล็กแต่ว่าอัดฟังก์ชันไว้แน่นมากๆ เพราะว่าที่เก็บของเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้เตียงโต๊ะทำงานหรือว่าตู้เสื้อผ้า อย่างเช่นโซนนี้เนี่ยเป็นโซนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยเรา built-in ตู้เสื้อผ้าสูงเต็มเพดานเลยค่ะ ถือว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มมากๆ และตรงนี้เนี่ยเราก็ยังติดกระจกบานใหญ่ เพื่อให้เห็นได้ทั้งตัวอีกด้วย ถัดไปเนี่ยก็เป็นที่เก็บของเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเก็บของได้โชว์ของได้ เพราะว่าเราใส่ไฟซ่อนเข้ามาค่ะ เราไปดูในส่วนของโต๊ะทำงานกันค่ะ ห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องที่มีพื้นที่จำกัด เราเลยออกแบบมาให้โต๊ะทำงานเนี่ยเป็นรูปตัว L ค่ะ และตรงนี้เนี่ยก็ยังมีที่เก็บของเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักหรือว่าตู้ที่สามารถเก็บของที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยไว้ในนี้ได้อีกด้วย แล้วหัวเตียงเนี่ยเราก็ built-in มาให้สามารถเก็บของได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ทั้ง สาม บานเลย และที่พิเศษขึ้นมาเนี่ยก็คือเรามีลิ้นชักใต้เตียงค่ะ ที่ให้มาถึง สี่ อันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นห้องที่เก็บของได้เยอะมากๆเลยละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับบ้านหลังนี้ที่มีขนาดมากกว่า หกร้อย ตารางเมตร ถือว่ามีความหรูหราแล้วก็ฟังก์ชันครบมากๆในทุกห้องเลยค่ะ ถ้าใครชอบบ้านสไตล์นี้หรือว่าชอบโซนไหนเป็นพิเศษ สามารถทักหาเราได้เลยนะคะ Sunny Cottage ยินดีออกแบบให้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย